สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้จินตนาจะลงแนวทางฮานอยค่ะ ฮานอยมัดรวม สามนอยค่ะ คุณผู้ชม มีแค่สามนอยของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชค จินตนาจะ ลงแนวทางของวันที่ สิบสาม ด้วย แล้วก็ย้อนหลังให้คุณผู้ชมดูค่ะ คุณผู้ชมสถิติค่ะ ย้อนสถิติของพอต่อยนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ของอาจารย์ต้อยรวมโชคที่ให้มาค่ะ คุณผู้ชมให้มาตั้งแต่เดือนเมษาที่เขามาตลอดนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าจินตนาจะเลือกเอาแค่วันที่ สามสิบ เป็นต้นมานะคะเนาะ มีหลุดวันเดียววันที่ สิบเอ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ที่แนวทางฮานอยหลุดไปหนึ่งวันค่ะ หนึ่งวันคือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็วันที่ สิบสอง ก็เดินต่อนะคะ เมื่อวานเดินต่อค่ะ หลุดแค่มือเดียวค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยจะแยกของอาจารย์ต้อยออกมาค่ะ วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดู อ่า เป็นแนวทาง เผื่อคุณผู้ชมเข้าดูไม่ถึงค่ะ ว่าของอาจารย์ต้อยเข้ากี่วันนะคะ คุณผู้ชมจะได้ติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ของอาจารย์ต้อยตัวเลขน้อยๆคู่ค่ะ คุณผู้ชมมีแค่สี่คู่ไปกับ ก็เป็นแปดคู่นะคะ คุณผู้ชมบนล่างด้วยค่ะ น้อยมากแต่เข้าทุกวันค่ะ คุณผู้ชม พิเศษกว่านั้นก็คือมีแค่สามนอยค่ะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่อาจารย์เน้นแค่สองนอยค่ะ คุณผู้ชม พิเศษแค่ให้ระวังค่ะ ก็คือให้ให้เป็นน้ำจิ้มค่ะ คุณผู้ชมชิมมังกรนะคะ แต่ปกติและ วี ไอ พี ค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยบอกว่าเน้นเลย อ่า อันนี้ล่ะคุณผู้ชมพิเศษมากค่ะ ปกติเข้าเกือบทุกวันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าปกติไม่เข้าก็เลื่อนไป วี ไอ พี จ้า เล่นไปค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเข้าไปม่วนไปเพิ่นไปห้าน้อยเนาะค่ะ ไปไปเที่ยวให้ม่วนค่ะ ไปแค่สามน้อยก็พอแล้วค่ะ วันหนึ่งจะได้เที่ยวนานๆนะคะ คุณผู้ชม แต่ถ้าเราไปสี่น้อย เวลามันน้อยค่ะ คุณผู้ชม เราจะไปแบบไม่สนุก เราจะไปแบบรีบๆนะคะ อันนี้บ่ต้องรีบบ่ต้องฟ้าวค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ไปกับอาจารย์ต้อยรวมโชคบ่ต้องฟ้าวค่ะ คุณผู้ชม <laughs> จินตนา <laughs> รู้สึกว่าคึกคักนะคะ คุณผู้ชม มันม่วนค่ะ คุณผู้ชม ไปกับอาจารย์ต้อยเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะไปกับอาจารย์ต้อยนะคะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมเห็นฮานอยของอาจารย์ต้อยทุกวัน อาจารย์ต้อยจะพาไปทุกวันค่ะคุณผู้ชม สามนอยค่ะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมไปพิสูจน์ด้วยกัน แต่ว่าแนวทางก็คือแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเป็นสื่อกลางนำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดู แนวทางฮานอย มัดรวมสามนอยค่ะ เน้นสองนอย ปกติและ วี ไอ พี ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มีพิเศษมากค่ะ ทีนี้ไปเที่ยวด้วยกันให้สนุกไปสามนอยกับอาจารย์ต้อยเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไปเที่ยวฮานอยกับอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยพาคุณผู้ชมเที่ยวสามนอยนะคะ ไปสามนอย มีนอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ วันนี้อาจารย์ต้อยให้มาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ให้มา ห้า กับ หก เป็นตัวรูดตัวเด่นค่ะ คุณผู้ชม ห้า กับ หก เป็นตัวรูดตัวเด่น แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ คุณผู้ชมบนล่างสามนอยค่ะ บนล่างไปแค่สามนอย ก็มี สี่สอง สองสี่ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง อ่า หกหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็ หกสอง สองหก ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือมีตัววินด้วยค่ะ ตัววินค่ะ คุณผู้ชม วินของเพิ่นเขาดีดีค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบอยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ ใครที่ยังไม่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูในช่องจินตนา Channel ค่ะ จะได้เห็นแนวทางของอาจารย์ต้อยเข้าทุกวันค่ะ คุณผู้ชม อ่า วันที่สิบเอ็ดหลุดไปมือเดียวนะคะ คุณผู้ชมเนาะ วันนี้ให้มา สี่สอง สองสี่ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสอง สองหก ตัววิน สี่ห้าหก หนึ่งสองสาม จับวินกันกันคุณผู้ชม จับวินกันเลยค่ะ มันจะเป็นลูกโซ่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตัววินเพิ่นน่ะบ่ว่างจักตัวค่ะ คุณผู้ชม วินกันทุกมือทุกมือค่ะ เอาเข้าไปดู อันนี้กดแคปหน้าจอก่อนค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอก่อนนะคะ จินตนาจะให้ดูประวัติของอาจารย์ต้อยค่ะ อันนี้วันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ตัววินกอดกันแค่หกกับแปดนะคะ คุณผู้ชม มีหกกับแปด แต่เข้าเจ็ดนะคะ มือนะเข้าไปเข้า วี ไอ พี นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็วันที่หนึ่งกับสองจินตนาไม่ได้ลงค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันยุ่งมากค่ะ ค่ะ หนึ่งกับสองไม่ได้ลงค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มาเป็น อ่า วันที่ วันที่สามค่ะ เข้าแปดสามแล้วก็สามแปดค่ะ คุณผู้ชม สองหน่อยหลักเห็นบ่คะ ตัววินไม่ว่างเลยค่ะ คุณผู้ชม ฉันไม่ว่างนะคะ ฉันไม่ว่าง อ่า อย่ายุ่งกับฉัน ฉันไม่ว่างค่ะ คุณผู้ชม ตัวนี้นะคะ แล้วก็ วันที่สี่ค่ะคุณผู้ชมสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ตัววิ่นเข้ากันค่ะคุณผู้ชมม้วนกันจับคู่กันทั้งศูนย์ห้าทั้ง เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมดูให้หมดเลยนะคะเข้าพิเศษเข้า วี ไอ พี ค่ะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้งสองหน่วยนะคะคุณผู้ชมนอกหลอกกันนอกนั้น ไปทุกหน่วยเลยค่ะเห็นบ่ค่ะจับคู่ให้ตัววินค่ะคุณผู้ชมอ่าวันที่ห้าค่ะคุณผู้ชมที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมาให้หนึ่งกับศูนย์เข้าที่เจ็ดศูนย์ค่ะ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวตัววินค่ะคุณผู้ชมเข้าทุกมือค่ะให้สังเกตดีๆค่ะคุณผู้ชมจินตนาไม่ได้เชียร์นะคะอันนี้ให้เห็นความจริงค่ะ ของจริงค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมานะคะหรือจะย้อนไปดูในคลิปของจินตนา Channel ทุกวันก็ได้ค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นจริงๆเลยค่ะว่าลงจริงนะคะคุณผู้ชมอันนี้วันที่หกค่ะ เข่าหกหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตรงๆนะคะ มันดูเยอะเหมือนอ่าดูเยอะเพราะว่ากลับให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ต้อยกลับมาให้ด้วยค่ะเพิ่นก็เลยเบิ่งเบิ่งหลายเนาะจริงๆไม่ใช่ตัวกลับก็ดูน้อยค่ะคุณผู้ชมวันที่เจ็ดก็เข้าค่ะเห็นไหมคะ เขาม้วนมวนค่ะคุณผู้ชมเข้าตัวเด่นตัวรูดยังไม่พอค่ะตัววินเข้าทุกตัวฉันไม่ว่างค่ะอย่ายุ่งกับฉัน นะคะอย่าวุ่นวายกับฉันฉันไม่ว่างค่ะ อ่าแล้วค่ะคุณผู้ชมวันที่แปดค่ะให้เก้ากับศูนย์ก็เข้าทุกตัวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าศูนย์เก้าห้าปกติค่ะ ส่วนมากปกติเข้าดีค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตัววินฉันไม่ว่างจริงๆค่ะฉันกำลัง อ่ารักกันอยู่ฉันรักกันอยู่ฉันจะกอดกันไปทุกทุกหน่อยเลยค่ะคุณผู้ชมอะค่ะวันที่เก้าก็สามกับสี่ก็เข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าปกติสี่เก้าค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะแล้วก็นี่เลยค่ะวันที่สิบค่ะคุณผู้ชมเข้าที่สามหกนะคะ อ่ะทีนี้จะไปตกใจกับวันที่สิบเอ็ดว่าจินตนาตามนะคะคุณผู้ชม <laughs> ตามไปค่ะตามไปเที่ยวน้อยค่ะไปทั้งทีเงินไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม ซื้ออะไรไม่ได้เลยค่ะเงินไม่เยอะ ไปไม่รอดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เห็นของวันที่สิบแล้วนะคะเขามวนเขาเพื่อนค่ะคุณผู้ชม คันผู้ใดอยากมวนอยากเพื่อนตามอาจารย์ต้อยไปเด้อค่ะคุณผู้ชมสิหาว่าจินตนาบบอกได้ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดค่ะวันที่สิบเอ็ดหลุดนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ไปเข้าที่ตัววินเหมือนเดิมค่ะหลุดกับบ่ได้หลุดเบิดนะคะคุณผู้ชมไม่ได้หลุดจ้าๆนะคะหลุดยังเหลือตัวหกอยู่ค่ะหกอยู่นะคะ แล้วก็ วันที่สิบสองเมื่อวานค่ะเข้าไปแต่วันนี้ฉันว่างค่ะแปดกับเก้าไม่มาค่ะคุณผู้ชมมาตัวที่เขารักกันอยู่ตรงนี้ค่ะหนึ่งศูนย์ห้าเข้าที่ปกติเห็นป่ะคะเข้าปกติดีมากค่ะคุณผู้ชมจุดเด่นก็คือเข้าปกติค่ะกับกับ วี ไอ พี มากที่สุดค่ะคุณผู้ชมพิเศษแค่น้ำจิ้มเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้อาจารย์ต้อยฝากมาบอกค่ะ แล้วก็ไม่บอกใครด้วยค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะบอกคุณผู้ชมแบบไม่กักเลยค่ะเอาค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์จินตนา Channel นะคะจะได้เห็นตัวเลขแนวทางดีๆของอาจารย์ต้อยรวมโชค ในช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมขอให้มันขอให้ปังเด้อค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้พิเศษแค่ ค่ะคุณผู้ชมพิเศษแค่ ปกติและ วี ไอ พี ค่ะ พิเศษก็คือไปเบาๆค่ะ คุณผู้ชม ซ่อมๆเมืองก่อนค่ะ ขอให้หมานขอให้ปังทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ